ปาเป้า ปาเป้า ปาลูกโป่งนะฮะ ได้อยู่ มีดอกแต่ง ฮะ
ถ้ามันหาดอก
บ่มี บ่มีดอกแต่ง บ่เล่นบ่ เล่นได้ เอาลองดู พีท
อ่ะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เออ
มันยังไม่ได้ตั้งหลักเลยพีท
เออ นั่นแหละ แจ๋ว
โอ้ โอ้ แตกจักลูก
แตกสอง เล่นนะแม่เอ็ด
เขาอยากเล่นยิงดาว
จับได้ ดอกละตัวนะฮะ ปาไม่ปักไม่เหยียบเลยก็ปาไม่
จักดอก หกดอก ห้าดอก 20 ดอก ไม่มีดอกเด้ง ฮะ ถ้าเบิ่งนะครับ เพิ่นสิได้หรือบ่ได้ครับ
ต้องเอาแบบนั้น
โอ้ย แบบใดก็ได้เบิด